สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยุโรปในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสอง ก็ปรากฏว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้เปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ไป สองสาม เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากจอร์แดนเจมส์ครับเหมาไปสอง ส่วนเลสเตอร์ได้สามประตูจากสเตฟี่มาวิดีดีเหมาสองครับ อีกหนึ่งลูกมาจากคีแนนดิวส์บิลี่ฮอล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ก็ยังนำไปจ่าฝูงตอนนี้เก็บเพิ่มไปเป็น ห้าสิบห้า คะแนนทิ้งอันดับสองอิปสวิชไปสามแต้ม ในขณะที่เบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มี ยี่สิบหก คะแนนเหมือนเดิม ส่วนดาวซัลโวยังคงเป็นแซมมี่สโมดิกจากแบล็กเบิร์นที่ซัดไป สิบสี่ ประตู และโปรแกรมนัดต่อไปของเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นเกมในที่ ยี่สิบสาม นะฮะคือวันศุกร์นี้ก็จะมี สอง คู่บริสตอลเปิดบ้านเจอฮัลล์สวอนซีพบกับเพรสตันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมมีลีดเปิดบ้านเจออิปสวิชแบล็กเบิร์นพบวัตฟอร์ดเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับลอตเทอร์แฮมมิดเดิลสโบรพบเวสต์บรอมนอริชซิตี้เจอฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์พรีมัสพบกับเบอร์มิงแฮมควีนส์ปาร์คเปิดบ้านเจอซาแธมป์ตันเชฟเวนเจอคาร์ดิฟสโต๊กเปิดบ้านเจอมิลวอลแล้วก็ซันเดอร์แลนด์พบกับโคเวนทรีซิตี้ ข้ามไปที่ฝั่งสเปนครับลาลิก้านัดที่ สิบเจ็ด เมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่าคิโลนาครับยังคงฟอร์มร้อนแรงเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาราเบสไป สามศูนย์ ได้ประตูจากอาเต็มดอบบิกครับเหมาไปสองอีกหนึ่งลูกมาจากปอตู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยคิโลนากลับขึ้นไปนำไปจ่าฝูงที่ สี่สิบสี่ คะแนนทิ้งอันดับสองเรอัลมาดริดไปสองแต้มส่วนอาราเบสก็อยู่อันดับที่ สิบสาม มี สิบหก คะแนนเหมือนเดิม ในขณะที่ดาวซันโวตอนนี้ก็ยังคงเป็นจูดเบลลิงแฮมที่ซัดไป สิบสาม ประตู มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเกมที่ สิบแปด กลางสัปดาห์นี้เลยครับคืนวันอังคารนี้นะก็จะมี สาม คู่ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอบาเลนเซียแอตมาดริดพบเกตาเฟ่แล้วก็กรานาดาเจอกับเซบียาคืนวันพุธนะมีบาซ่าเปิดบ้านเจออัลเมเรียบิลบาพบลาสพามัสแล้วก็บีริวเปิดบ้านเจอกับเซลตาวิโกคืนวันพฤหัสกาดิสเปิดบ้านเจอแล้วโซซิดัดเลเวติสจะพบกับคิโลนาอาราเบสเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดแล้วก็มาโยกาพบโอซาซูนา มาที่ฝั่งอิตาลีครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ สิบหก เมื่อคืนนี้อตาลันตาก็เปิดบ้านถล่มซาแลนิตานาทีมบ๊วยไป สี่หนึ่ง ฮะเจ้าบ้านเนี่ยโดนนำไปก่อนจากลอเรนโซปีโลล่าครับก่อนที่จะมาเอาคืนได้สี่ลูกรวดจากลุยส์มูเรียลมาริโอปาซาลิชชาวเดอแคทเทแลนแล้วก็อเล็กซี่มิลันชุก ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ทางอตาลันตาก็ขยับไปอยู่ที่ เจ็ด ครับเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนนส่วนซาแลนิตานาก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี แปด คะแนนเหมือนเดิม เลยเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปของกัลโช่เกมที่ สิบเจ็ด คืนวันศุกร์นี้ก็จะมี สี่ คู่ เอมโปลีเปิดบ้านเจอลาซิโอ ซาโซโลพบเจนัว มอนซาพบฟิเรนติน่าแล้วก็ซาแลนิตาน่าเจอกับเอซีมิลานส่วนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมมีอีก หก คู่นะฮะยาวๆเลยโฟซิโนเน่เปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสโบโลญญาพบอตาลันตาโตริโนเจออูดิเนเซ่อินเตอร์มิลานพบกับเลเช่เวโรนาเปิดบ้านเจอกับทางกายาลีแล้วก็โรม่าพบนาโปลี